ขับรถเที่ยวค่ะ รอเวลาข้ามฝั่งไปสวีเดนนะคะ ยังไม่ถึงเวลาก็เลยขับรถ รถเล่นในเมืองนี้ก่อนนะคะ ก็ชมเมืองแล้วก็ชมทะเล นะคะ แล้วเราก็จะไปดูตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ วังตรงนั้นค่ะ นี่เมืองเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ สวยงามมากค่ะ แต่วันนี้แดดไม่ออกก็เลยมองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะคะ แต่มองด้วยตาเปล่านั้นสวยมากเมืองนี้ค่ะ เป็นเมืองที่น่าเที่ยวเลย อันนี้ก็จะเป็นเรือนะคะ เรือที่เขา เอามาจอดไว้ช่วงฤดูหนาวนะคะ ช่วงซัมเมอร์เขาก็จะเอาลงน้ำนะคะ แต่ตอนนี้เขาน่าจะมาซ่อมมา ทาสีมาปรับปรุงเรืออยู่นะคะ ก็เริ่มมาจอดไว้ในฝั่งค่ะ นะคะ ก็เมืองนี้เป็นเมืองชื่อว่า Helsingborg นะคะแต่อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ น่าเที่ยว